สวัสดีครับเป็นครูป้อมนพดลคนแปดริ้ววันนี้ก็มาออกกำลังกายที่ หน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็มาเดินต่อที่สวนสมเด็จย่าเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรานะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ตอนนี้ Office Center นะครับ Office Center ของเทศบาลทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอวันเปิดนะครับ ข้างในก็อุปกรณ์เยอะแยะครับ ผ่านไปดูเมื่อวานนี้ผมก็มาถ่ายคลิปวิดีโอให้กับทุกท่านดู นะครับรอเปิดแล้วก็จะได้ไปใช้อย่างเป็นทางการนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ขอฝากไว้ว่าสุขภาพดีไม่มีขายนะครับอยากได้ต้องทำเอา อ <coughs> อกกำลังกายสักวันละสี่สิบห้า ถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วอย่าลืมรับประทานห้าเสือนะครับเสือตัวแรกก็เป็นวิตามิน A เสือตัวที่สองวิตามิน B แล้วก็วิตามิน C วิตามิน D และอีกตัวหนึ่งคือซิงค์นะครับอย่างละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมหลังอาหารเช้าทุกวันครับวันละมื้อพอเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคจะได้ไม่ต้องไปเป็นโควิดไม่ต้องไม่ไม่จะได้ไม่ต้องไปเป็นอะไรอะไรไอไวไวรัสลิงอะไรนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพครับตอนนี้ <coughs> พายุไต้ฝุ่นหลายลูกกำลังจะเข้ามาในเมืองไทยก็ดูแลสุขภาพครับ ฝนตก อากาศร้อนอยู่ในร่มนะครับโดนฝนก็สระผมทันทียังไงเอาใจช่วยครับดูแลสุขภาพครับสวัสดีครับ